สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงบรรษุขุสุคนจ้าสบายดียามแรงแรงเมื่อนี้แม่แป้งกับพอปั่นกบไปใจตลาดมาดอจ้าแล้วก็เลยซื้อกุ้งขึ้นมาสิเหตุอีกอย่างเนาะกุ้งแซ่น้ำปลาอ๋อแม่แป้งกะสิเหตุกุ้งแซ่น้ำปลาก่อนที่พอปั่นสิกลับตอนดึกดกจ้าพอปั่นสิกับอ่าที่ทำงานเมื่อนี้ตอนดึกดกแม่บอกแม่ แล้วก็ไป<ก>แจง้งยูพุนกล้าว่าให้ถูกให้ร้านรับก,ก่อนขี้ขาดหายน้ำเข้า,น,าน้อนาางเลยนี่ตาอ้วนน้องมุกติดจำเก่ากาสังเลยโอ้ยเตชิ่ตนล,ลูกชิ่ตลลนร้านยังไงให้ร้านนอนก่อนอย่างไปเพราะว่ารถนะ่ะเป็นรถกระดึกนี่แหละเอาไปตอนนั้นนั่งนั่งทาโหลประมาณก๊อฟเครื่องสองหรือสามสุโมงคนละเท่านั้นนะเมื่อนั้นยังโบราณจากว่า รถมันออกยั่ยมง่ายงามนี่เขาเขาหูจักกำหนดมันออก,อก,ก,ออกสบายล้วแม่ตอนนี้แม่แป้งกับซีมาอ่บอกเปลือกกุ้งแล้วก็เอาขีทั้งดันหลังออกอแล้วก็นกน้ําแข็งไว้มันบอกนกน้ำโซดาไว้เปิ่งตะปุยกะลินน้ำามา้อยจ้า ยมาน้อยไปบนแหละต่อมาฮอกาซิมาตำแจ่วถ่ายแม่เดจ้าก่อนอื่นก็แกะหัวกระเทียมลงไปก่อนต่อมาเราก็จะใส่มะพิดลงไปใส่หลายๆโล,ล,ลดเอา้ายำรันเด็ดตกลงไปก่อนใส่หน่อยกระแซบหน่อยใส่ลายกระแซบลายเพราะฉะนั้นเราต้องใส่หลายๆ นี่เอาสีเขียวลงไปน้ำเพิ่มสีสันใส่ลงไปเลยไลยเลยต่อมาเอาก็จะมาปรุงใส่เกลือริดนัวแล้วก็น้ำตาลพร้อมกับแจวเลยเด้จ้าเพิ่มไม่มันความหลายสีสันเอามาเคล็ดเขียวลงไปอีก มันมีทั้งเขียวแล้วก็ทั้งแดงเลยจ้าแบบน,นี้ก่ะอ่ะเือกสดวกก็ได้น,นี้ใส่เป็นหมูล,ลงไปเป็นหมูอหาก็เเบือเท่านี้อีเมสซื้อมาเลายยังไม่รันแกม,มาใส่เลยลืมเปิดตอนต่ำหม้อแต่ตาจะลืม หมูตะวนแล้วก็อีโหแล้วก็น้องคิมอันน่ะออกเก็บขี้เนือจูดอยู่นอกเนจาก็เลยมีแต่นางน้อยกับอีแมะอยู่ในควดพอมากคสับฟอต์การเดินแมนเพื่อชิเนื่อป้าและเด้สีแดงสดมากจ้านี่สีประมาณอีรจดากราฟขึ้นมาทั้งเดิงอีกทีอีแมะกับสีอัน เพิ่มซีสารเพิ่มสีสัน,สนแม่กาสีใสหัวแครอทลงไปน้ำอีแม่กาสีเห็ดบลัลายเด้อจ้าใหครจะพอคนกินเด้อส่วนลูกนะล,กลวลกเเออาด้กินตัวลวกเอาถ้<อ>าไปอันนั้นให้ลูกทางพี่ก็สีลวกเด้อจา้าซื้อกุ้งซื้อกุ้งน่ต่อมาอีแม่กาสีมาจัดกุ้งเด้อจา้านี่ปอโตน้ำแจ่วนี่แดงเป้งเลยแดงไม่บแม่ ให้เพิ่มเลยพี่น้องเลยโดนๆจนเลยกคอยกินเธอนางเนาะเพิ่นเนาะไม่ตลกในแค่นี้มันอยู่มอ๋ยวกินยังไงก็ลงไปซื้อเอาจะไจัดตัดนิยัยเลย จัดใส่กระตกง่ายๆแบบนี้ให้เลยจัดให้พอ,อปัน่นพอเนาะส่วนักส่วนนี้ก็สีส่วนหัวมันก็สีขั้วเลยจ้าไหวเลียเลยเลยขั้วมันก็ะแสบได้มีแต่มันปรุงรสจ้า แต่ก้าวนางน้อยก็บอกหัวอะไรแล้วเอ้ยนางบอกให้ลองกินแล้วนางน้อยก็ขีดก็แซ่บดีมันองมันมันเนะไม่กาไปไป่คอจะชิมมันเพราะว่นี้พอมาแล้วบอนี <connectors> ่ โอเคเราบอสไปโอ้สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องลูกแป๊วอามเพื่อนม่ทําให้งหลายมาอพี่น้องมากินเนะเนี่ยกุ้งเซนน้ำปลากุ้งเซนน้ำปลาได้หเือมั้ย Okay. Mm.

แลเเงเทเาึตันี้เสนี่ออเออเออักมัมมนยังบัร่าผาแมงคืเดินเดินทางหน่อยแล้าไปนันดูเซ่เลยทำมันดูเซ่เ่นการเนทางากักซเข้าสา้งาน,นอือ 嗯，果汁饮料。嗯 <c oughs> ไปทเนาะไ่ทเนาะ,ะ,ะอืออืออ่ออนา,าน้อง้องาคิลาพีละน้ท์น้องเขาประคบใจนบคนกำลังใจทุกนทุกเซนเลยบ้าคงบคุน,คนานนะบา้า บายๆพี่น้องอย่าลังกอกเ <Yeah. S 1> ด้อ